สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำว่าวจากกระดาษแผ่นเดียว จากนั้นนะคะ เราจะเริ่มนำกระดาษแผ่นแรกมา ก็จะดูงอๆหน่อยนะ เพราะเราประกบไว้แบบนี้ อ่า จากนั้นนะคะเราจะนำ เอ้ย จะพับครึ่งนะคะ พับครึ่งมาแบบนี้ พับพับ เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ จากนั้นนะคะ พับครึ่งแล้วใช่ไหมอ่า จากนั้นนะคะ เราจะเอาไม้บรรทัดนะคะ มาวัด ถามว่าวัดยังไงนะคะ เราก็จะเอาปลายตรงเนี้ย
อ้วนแม่ง
ปลายตรงเนี้ย ชนกับตรงเส้นนะคะ ตรงเส้นอันนี้ ตรงเส้นของกระดาษกึ่งกลางที่เราพับไปเมื่อกี้นะ วัดให้ได้สองอันแล้วเราก็จะขีดตรงนี้ อ่า ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยว อย่างแรกก็จะทำแบบนี้นะ นี่นะ เห็นไม้บรรทัดไหม
นี่ขนาด
เห็นไม้บรรทัดแล้วปะ เออ นี่
ขนาดนี้นี่ขนาดนี้
เราจะเอาเห็นปะ เราจะไม้บรรทัดชนขอบ แล้วเราก็จะ
ที่พี่ทิ้งไว้นะ
ขีดตรงสองเซนนี่นะ
ฝนหน้าฝนล้างไม่เหลืออะไรหมดอ่ะ
อ่า เราจะทำทั้งสองข้างและทั้งบนทั้งล่างเลยนะ ก็จะได้เห็นจุดแบบนี้ปะ จากนั้นนะคะ กระดาษมันแบนอย่างนี้ใช่ไหม เราก็พับให้ปลายเนี่ยมันชนตรงนี้
ถ้าเราดินลง ดินลงหินลง
กระดาษอาจดูยับยับหน่อยนะ พับให้ตรงกันนะคะ
แล้วหมด
เราจะพับทั้งสองข้างนะ นี่เห็นปะ พับให้ชน จากนั้นนะคะ เราจะทำการเห็นปะ เห็นตรงนี้ไหม เราก็ให้พับมาอย่างนี้
เออ
พับแบบออกมาอย่างนี้ ทั้งสองข้างเลยนะ
อะไรก็ไม่ได้ต้องปูนอย่างเดียว
นี่ เห็นไหม มันอยู่ข้างในนี้ แบ่งมา
อาคิวหมื่นพอดี
นี้ จากนั้นนะคะ เราจะพับครึ่งประกบกันมาแบบนี้เห็นปะ
เสียทิ้งเปล่าๆเลยนะ หมื่นหนึ่งนะเสียปูน
เป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะพับมาอย่างนี้
ถ้าคานมันเสมอกันมันน่าเทอย่างของพี่ แต่แต่ข้างหน้างั้นมันน่าเทเสมอกันเนี่ย มันใช้พื้นที่ได้เลยอย่างนี้มันเทไปมันเสียเลย เสียพี่ปี ไม่มัน เรามาใช้อะไรไม่ได้ไงมันแค่ทางขึ้นทางลงไม่เฉย
เห็นไหม อยู่นี้พับมานี่ อ่ะ จากนั้นนะคะ เราจะแบออก เห็นปะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็จะทำการจัดทรง
ก็เมื่อวานนี้ไปขนมาแล้วมันเหมือนวันก่อนไปขนมาแล้วกับเมื่อวานมันเหมือนเขาเป็นไข้ยังไงไม่รู้ นอนเมื่อวานทั้งวันเลยหัวฟู แล้วก็ จะไปผ่าจะไปผ่าก็ไม่กล้าไปหาหมอสักที
หินตามหิน
ผมกลัวเส้นเส้นประสาทผมแตกอ่ะ มันเป็นวันพุธเนาะแล้วก็เป็นติ่งออกมา เป็นติ่งเวลาเราพูดหรือเคี้ยวอะไรเงี้ยมันก็ติ่งตลอดเวลาเป็นติ่งก้อนๆประสาท เนี่ยปีใหม่
ทุกคนเห็นเส้นใช่ไหม อุ้ย
ต้องไปก่อนนี่เหรอ
ทุกคนเห็นเส้นที่มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ปะอ่า
แล้วมันเป็นทางการมองไม่เห็น เออเส้นประสาทด้วย
ให้เราพับมาอย่างนี้ อย่างนี้นะ
ทำให้ดีหน่อยได้ไหม
เห็นไหมก็จะได้แบบนี้ ถ้าเกิดใครไม่ทำไม่เป็นก็จะเป็นอย่างนี้
ไม่
เห็นปะ ตอนแรกเป็นอย่างนี้
นะ
จากนั้นนะคะพับ
เชื่อมไฟเสาให้เขา
ฟืบ
ไม่ได้ไปส่งให้ซื้อ
แบบนี้
นี่แหละ
อ่า ง่ายๆเลยใช่ไหม อ่า
แต่มา
จากนั้นเราก็จะแบออกนะ แล้วเราก็จะเจาะ แล้วเราก็จะวัดให้เป็นห้าเซนติเมตรนะ
อืม
อันนี้วัดความยาว
ต้นละไม่ถึงร้อยอะเขาขายใช่ป่ะติ ไอเสาสองเมตรเนี่ย ต้นละร้อย ต้นละร้อย อืม อืมอืม ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็
แกะบอกอันนี้บอกก็คือว่าบอก
เสาสองเมตร บอกได้เลย เขามีมาให้หมด
นี่จะพาไปดูปลาตัวเล็ก
โม่ใช่
เท่านี้นะ
ต้นไม่สิบกว่าต้นใช้ปูนลูกเดียว
เห็นปะ จุดจากนั้นเราก็จะเจาะรูนะคะ
ปูนลูกเดียวได้สิบกว่าต้น
มาเดี๋ยวเรามาเจาะกัน การเจาะของเราคือการพับ และตัด
ปูนหนึ่งลูก ทราย เท่าไหร่ทรายหก ทรายหกถึงสิบสอง ใช่ไหมทรายหกเท่าไหร่ ปูนปูนหนึ่งลูกทรายหก
ได้เหรอ
วัดห้าเซนติเมตรนะค
ได้ไป
โอ้
ะ
ถ้าปูนลูกอะ ถูกนะ ทรายสิบห้าปูนหนึ่งลูกอะแล้วหินนะหินนี่ยี่สิบกว่าเลย
เห็น เห็นก็ประมาณสิบหกสิบเจ็ด
เอาเอาทรายกับหินเท่ากัน
ใช้สีแดงไหม
ก็ผมเห็นเขาเวลาเทเสาเขาบอกว่าให้ใช้หนึ่งต่อสองต่อสาม ใช่ไหมเทเสาอะ หนึ่งต่อสองต่อสามอย่างอย่างปูนหนึ่งกระสอบ
เห็นปะ ก็จะเจาะรูแบบนี้ แต่ว่าเราเจาะนะคะคือเราจะไม่เจาะถึงข้างในนะ
ทรายสาม ใช้หินสาม
จะเจาะแค่ข้างนอกแบบนี้ อ่า
ปูนลูก
จากนั้นนะคะ ให้เรานำขวด
ปูนลูกหนึ่งน่าจะได้ประมาณหกถัง
ขวดมานะ
แต่ก็ต้องใช้ทรายสิบสอง
เราจะเป็นขวดน้ำส้มด้วย
ใช่ หินหินมันก็ต้องคนละสอง
เดี๋ยวเราเทออกก่อนนะ
ก็ต้องสิบแปด
ใจใจ
อ่า
เขียวอยู่
จากนั้นนะคะ เตรียมได้ ทุกคนจำ อี พี ตอนนั้นได้ไหมที่เราทำว่าวจากแผ่นเดียว อันนี้ตกน้ำจำได้ไหมคะ
แต่ความแข็งแกร่งของเขา
ทุกวันนี้เทเสา
นี่นะ แล้วเราก็จะ
ทุกวันนี้เทเสา
เอาออกนะ
ใหญ่
เดี๋ยวเราขอเอาเข็มออกก่อน เข็มเป็น
แต่ต้น
ตัวเจ้าปัญหา แล้วก็ถามว่าเอาเยอะไหม
เดี๋ยวใส่หิน เพราะหินเราไม่ได้ตวงเนาะ เราเล่นรถตักตักใส่
ถามว่าเอาเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
กะปริมาณได้ใส่
เพราะเราจะเอามา
แต่เอางานไปมั่ว
มัดก่อนเนาะ
แล้วผมก็ลิ้นเนี่ยกะปริมาณได้ใส่ อาจารย์ยกก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนแก้วกัน
ทำไมอ่ะ
ผมว่าเต็มเป๊กแน่นอน
ก้นบาง ก้นมันแหลมลงไปงั้นเองไม่ใช่หรอก
ลองดิ อ่ะ ทักปุ๊บเลย ลองเทใส่
นะ
อ๋อพอดีพอดี
แก้วอีมีไว้ในห้องว่า
เขาบอกเอามาให้พี่
เออก็เลยบอกไว้นี่เลย
เอามาให้พี่
ใส่แก้วแล้วเปลี่ยนเปลี่ยน
นี่นะคะ จากนั้นพอเราเอาเห็นปะใส่เข้าไปอันหนึ่งก่อนนะ
มันเกือบจะได้เรื่องกับใครวะ
แล้วเราก็จะมัดตายไปเลยนะคะคือการมัดสองทบ
จะร้อยเหรอ นี่ยัง
นี่นะคะ
สี่
มัดเสร็จแล้ว
สี่ถุงไงยังไม่สุกไง
เห็นปะเราว่าจะเหลือตรงนี้นะ
มันไม่อ่อนนี่หว่า
ตรงนี้ ตรงนี้นะคะคือเราจะมัดแบบว่าตรงกลางนะ
มันอ่อน ถ้าแก่มันก็มัน
แต่ว่าเราจะไม่มัดนะ เพราะว่า
ไปไหนอีก
ตอนนี้เราทำแบบว่า
เดี๋ยวไปไหน
เรียบร้อยไปแล้ว
น้องจะไปจักรยาน
จากนั้นนะคะ เราจะนำด้ายเหมือนเดิมมาเลย
เดินดีๆเดินดีๆ
เราจะเอามา แบบว่า
แค่เดินยังล้มอ่ะ
รอบนี้ต้องเอามาเยอะนะ รอบนี้ต้องเอามาเยอะหน่อย
น้องจักรยานสามบานเขาบอกว่าถ้าเกิดจักรยานแล้วน้องจะไปสอบ
เพราะว่าเราจะมาแบบว่าไว้เล่นนะ
เก่งไม่ล้มหรอก
อาจมีเสียงแทรกนะคะ
ไปถามปั่นจักรยานต้องสอบ
น้องร้องไห้
น้องจับจักรยานลงหนีไม่ได้ น้องคนละขีด
นี่ค่ะ จากนั้นเห็นปะ เห็นปลายที่เราเอาได้มาไหม เราจะทำการ เปิดฝาขวด เห็นเส้นได้ตรงนี้ปะ น่าจะเห็นอยู่แหละ แล้วเราก็สอดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาทับเส้นไปเลยนะ เพื่อที่ให้มันเห็นปะ การมันหลุดอย่างนี้
มาจูมาค่อยจูมา
อ่า แล้วเราก็จะม้วนรอบฝา ไม่ใช่ว่าจะไปม้วนข้างในนะคะ คือเราปิดฝาแล้ว เห็นปะ อ่า
ก็อร่อยนะ
เราจะมาม้วนกัน
ใส่ ใส่โคกตำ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 
ถามว่า วิธีมันดูยากไหมก็
เอาพริกเกลือเออพริกแกง
สำหรับเราเราคิดว่ามันยากมากนะคะ
แค่ผัดใส่หมู
นี่ค่ะ ม้วนใส่เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะดึงออกมานิดนึงเพื่อมามัดกับตรงว่าวนี่นะ
มาเล่นตรงนั้นน่ะ หนูปั่นข้างในนี่เลยปั่นลงทางไม่ได้หรอกหนู
ที่มันเป็นอย่างนี้ อ่า
เอา
อันนี้ตรงนี้เราก็จะมัดปลายเหมือนกันนะ
ไอ้นี่มันทำไมมันใช้ติดฝาไว้อย่างนี้ล่ะเออน็อตมันจะหลุด
มัดสอง
กลับมา
นี่มัดเสร็จแล้ว ไปเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกัน
เนี่ยที่ใส่
ว่า
มาเดี๋ยวเราจะลองเล่นกัน
ถ้าคนชอบกินก็คือ
ที่ขวดนี่ก็
แรงอะเนาะ
เนาะอันนี้ขวดนี่ก็ถือว่าขวดใหญ่นะเนาะ ต้นประมาณเนี้ย
โอ้ยขึ้นเลย
ที่แบบ
อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
ที่ไปตีเนี่ยบุ๊กเอา
พี่ขอบช้า
ตีนี้ได้เลยที่มัน ขายของนะ
ก็ ก็ดีอยู่นะ แต่ถ้าเกิด ใครลองไปทำดูแล้วก็ ถ้าไม่สำเร็จก็ ต้องขอโทษด้วยนะ วิ่งอย่างเหนื่อยเลย ก็เมื่อกี้อาจมีลูกโป่งมาแทรกเมื่อกี้คือ เล่นลูกโป่งกันอยู่นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแตงเมย์ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนติดตามเลย บ๊ายบาย